สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปไหนคะพี่เจี๊ยบ
เราจะพาทุกคนไปตลาดปลาค่ะ อะไรนะ Fish Mutrah Market หรอ
Mutrah Fish Market นะคะ ก็คือมุตราเนี่ยเป็นเมืองที่ เป็นคล้ายๆเมืองท่าเนาะอารมณ์แบบว่าเป็นการค้าอะไรประมาณนั้นนะคะ อยู่ที่มุตรา ก็เหมือนครั้งที่แล้วที่เราพาไป ตลาดที่ขายพวกของที่ระลึกเนาะที่เราพานั่งรถเมล์ไปนะคะ แต่วันนี้เราจะไปในส่วนของที่เป็นตลาดปลาใช่
ตลาดสด ใช่เป็นตลาดสดคือจริงๆอ่ะเขามีทั้งวันแต่ว่าถ้าเหมือนไปตอนเช้าอ่ะเขาก็จะเป็นแบบได้พวกแบบของสดเลยเนาะเพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นมาจาก
ทานเลยใช่ใช่แล้วก็สดมากเพราะว่าเขาออกไปหาปลาทุกวันนะคะนะคะ
เรือเออจากเรือตอนเช้า อืมใช่แล้วเออแล้วเราอะไปกินซูชิมาทุกคนแล้วมันมีเชฟคนหนึ่งอะเขาบอกว่าเขาอะไปซื้อของมาจากที่นี่ซึ่งแบบสดมากแล้วเขาอะแนะนำให้เราไปเราก็เลยเอออยากลองไปดูว่า มันมีอะไรบ้างก็คือหลักๆที่เราจะซื้อวันเนี้ยก็จะมีพวกกุ้งเนาะกับปลาหมึกแต่ว่าส่วนพวกปลาเนี่ย
ใช่ใช่ ปูด้วยนะ
เออใช่กุ้งปลาหมึกแล้วก็ปลาแต่ว่าส่วน
ปู <laughs> อ่ะพวกกุ้งปลาหมึกแล้วก็ปูนะคะได้ไง
เออ เออ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูปลาค่ะว่าปลามีอะไรบ้าง แต่ที่เราดูในเน็ตอะมันก็มีปลาแปลกๆเยอะเลยนะ
อืมใช
เออ ก็เนี่ยเห็นแวบๆก็คือเขาแบบมีพวกปลาฉลามอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
่ใช่ โอ้
อืมไม่รู้
เดี๋ยวพาไปดูปลาฉลามดีกว่า
ใช่แต่มันไม่จะไม่เหมือนที่ไทยเนาะเพราะว่าทะเลมันต่างกัน
ใช่ใช่ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตลาดเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรให้พวกเราเนี่ยซื้อกันบ้างวันนี้
ใช่
ไปเลย น้องมิงคนต้องไปบินหนึ่งอัตรา สงสารอ่ะคนได้ไปเที่ยวกันน้องมิงต้องไปบิน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะตอนนั้นเขากำลังขึ้นปลากันอยู่
ว้าวไปเลยปะ
พาไปดู
ไหน
นี่หมาไทยไปทั่วโลก
<laughs> ไหนน้องหมา ว้า
เฮ้ย
วเฮ้ย
หางตกเชียว
เอ้ยทำไมมันดูเหมือนหมาไทยจริงๆนะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศท่าเรือ
เขากำลังขนของขึ้นมาจากเรือเห็นเปล่า
ไหนวะอ๋อนั่นไงใช่นี่คนที่เขายืนกันอยู่นะคะเราจะเข้าไปดูว่าเขามีอะไรกันหรือเปล่า มันลงได้เหรอพี่เจี๊ยบ
ได้นะก็เหมือนเขาก็ไปซื้อจากตรงนั้นก็มีนะ
อุ้ย อ้วนมาก กินปลาบ่อยสินะเรา
นี่แบบว่า local มากเลย
เออ โลคอลป่ะ มีแต่ปลาน่ะ
นี่เขาเพิ่งจับปลาขึ้นมาใหม่ๆนี่ปลาฉลาม้ปะ
โอ เออว่ะ มีฉลามด้วยนะ
อันนี้เหมือนปลานิลเลยอ่ะแต่ไม่ใช่หรอก
มันตัวใหญ่มากเลยนะ ใช่หรอ กิจกรรมที่ฮิตที่นี่นะคะ ก็คือยืนมุง มุงอะไรไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยสวย เออ ยืนมุงเขาดูปลาเลือกปลากันนะคะ โอ้ตัวใหญ่มาก ขวัญยืนเทียบกับปลาดิ
มาเร็ว
โอ้โหขวัญคือตัวเล็กไปเลย โอ้ปลาฉลามด้วย
โอ้ยสะอาดอยู่นะ
นี่นะคะ โซนทำปลาของบาร์เทอร์เขา
ใช่ดูเขียงสิสะอาดมาก
เออ ดูสะอาดมาก แล้วเขาก็ล้างปลาทำปลาแบบล้างกันสะอาดจริง
นี่กินปลาสดๆเลย
<laughs> โหน้อง นี่นะคะ ก็จะเป็นปลา นี่ปลาอะไรเนี่ยพี่เจี๊ยบโอ้ปลาตัวใหญ่มาก ดูมือ อ่ะ มือก็ใหญ่กว่าปลาเหมือน thank you ค่ะ ซาดีน ตอนนี้เป็นปลาซาดีน นี่ปลา นี่แปลกมาก เหมือนปลาเข็มเหรอ ฮะ ดูสิ อ๋อโหปลาตัวใหญ่มาก คือพี่เจี๊ยบไปยืนเทียบเลยโห ปลากับพี่เจี๊ยบใครตัวใหญ่กันแหละเอาใหม่ปลากับพี่เจี๊ยบใครตัวใหญ่กว่ากันนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิป
แอบด่า
คือจะบอกนะคะว่าที่ตลาดปลาที่เนี่ย สะอาดมาก
จริง
สะอาดแบบทุกคนจะเห็นเลยว่าไม่มีน้ำนองหรือว่าอะไรเลยนะคะ แบบ แห้ง เอ๊ะ
ใช่ตอนแรกคิดว่ากลิ่นจะเหม็นเนาะไม่เหม็นเลยอ่ะ
จริง
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นแบบเหมือน smell fishy แบบบ้านเราเลยอ่ะแล้วก็แบบสะอาดมากจริง
จริง ตื่นเต้นนี่ปลานกแก้วนะคะ คือจะบอกว่าที่ไทยอาจจะแบบว่าไม่ได้กินกันนะแต่ว่าที่เนี่ยเขากินได้
ๆอืม
แล้วก็งดดราม่านะคะ
ใช่ เพราะว่าที่ไทยเขาเหมือนเอาไว้อนุรักษ์พวกปะการังเนาะเพราะว่าเขาจะเป็นพวกระบบนิเวศที่แบบว่ามันจะคอยกินพวกซากปะการังที่ตายแล้ว
อนุรักษ์ อ่า
แต่ที่นี่เขากินได้
กินได้ใช่ว้าว
แต่เราไม่เคยกินนะ
สาระค่ะ เราก็ไม่กินเหมือนกันเพราะว่ามันแปลกเนาะ อันนี้ นี่นะคะปลาใครคิดว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนี่คือมือเราโอ้ มือเรากับปลาโหตัวใหญ่มาก โหปลาตัวใหญ่มากเลยนะ อะไรมือให้ดูมือ น้องนอนดูโหสงสารเลย
นี่การเลือกปลาต้องยังไงตาใส เลือกปลา
ตาใสเฮ้ยพี่เจี๊ยบเขาทำงานอยู่
ตาใส จุ่มแล้ว
ไม่เป็นเนื้อเหรอ
จุ่มแล้วบุ๋มอะไรวะไม่บุ๋ม
ไม่ตาใสแล้วเหงือกเป็นสีแดงโห
ใช่ตาใสเหงือกเป็นสีแดงแล้วก็อะไรจิ้มแล้วเนื้อไม่บุ๋ม
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรเราไป search ในวิชากพอนะคะว่าเลือกปลายังไงให้สด
มีรากแล้ว ผักชีที่นี่เขาไม่มีรากนะคะเขาตัดทิ้งหมดเลยสงสาร
100 นี่นะคะ 100 ไบซ่าคือกำละ8 บาทเนาะ
แพงไหม
มีรากไหมก็
ได้นะ
ได้อยู่
ได้นิดนึงอยากได้ราก
ประมาณนี้แหละ
ปกติถ้าซื้อจากร้านไทยเนาะประมาณ40 บาทเลยอะ 40-50 บาท
ใช่ 1.5 เออใช่ใช่ นี่คือจะขายหัวไชเท้าหรือจะขายต้น อันนี้นะคะก็จะเป็นอินทผลัมของที่นี่เนาะ ที่นี่ขายค่อนข้างถูกนะคะอินทผลัมกล่องนี้ราคา ประมาณ100 บาทกล่องนี้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็น อินทผลัมแบบเชื่อมปะไม่รู้เหมือนกันอะไรเนี่ยลบก่อนอันนี้นะคะเป็นวอลนัทเนาะมันก็เป็นวอลนัทนี่มีทั้งเปลือกเนาะเราก็ต้องมากระเทาะเปลือกเองนะคะ นี่
กินยากมากเลยเนาะมันต้องมีที่แบบ
ใช่
เอาไว้หนีบปะเอาไว้กระเทาะ
เออที่นี่ใช่แบบพวก nutcracker อะไรแบบ
ถ้าไม่มีก็ใช้สากอะไรอย่าง
<laughs> สักตำไปเลย นี่กินอินทผลัมเป็นกล่องๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบน่าจะแบบพวกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนอะจากที่เขาปลูกกันเอง ดีมากๆนี่ผลไม้เหมือนตลาดสดที่ไทยเลย ชอบราก
ไม่ค่อยเจอเลยผักชีที่มีรากอะปกติไปซื้อแล้วเขาตัดรากทิ้งหมดเลยอะ
จริง เพราะว่าคนไทยเนาะรากผักชีก็คือ item สำคัญ
ต้มจืด
ถ่ายให้น้องมิ้งดูหน่อย
เอาสองอันไหม เอาปะ
ได้
ขอดูร่างหน่อยให้น้องมิ้ง
นี่ราก
<laughs> ถ่ายให้มิงดูตรงคนต้องการรากผักชีหนึ่ง
How much? 1 kg
กิโลละ700หรอ
ด้วยนะ
หรืออะไร มะนาวขายเท่าไหร่นะ
อุ้ยน้ำแบบ 700ใบซ่าต่อ1 กิโลอ่ะ
บ้า
เท่าไหร่
87เอากิโลละ50แต่ก็นั่นแหละ
แต่น้ำแบบลูกใหญ่มากดู
เออ
มีน้ำด้วยแบบน้ำเยอะแน่นอน
จริง แต่ที่ไทยขายเป็นลูกเนาะ ดีมาก
ซื้อประมาณ7 ลูก
200 7ลูก200ใบซ่า
16 บาท
มากมากที่ไทยขายลูกละเท่าไหร่2ลูก 5
4 บาทถ้าหน้าร้อนก็ประมาณ4-5
เออ
บาทปะ
จริง นี่ อินทผลัมแบบเยอะมาก ก็มีเป็นโลแบบนะบ้านๆ แล้วก็มีแบบเป็นแพ็คอย่างดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบขนม ไส้อินทผลัมเนาะ ว้าว
จะหาเราจะหาเรา
<laughs> ใช่ ที่นี่เขามีแต่อินทผลัมเด้อ เท่ากับจีนเหรอ เท่าไหร่นะ
ทั้งหมดเลย
อันนี้นะคะ ก็จะเป็นถั่วถั่ว ที่นี่ก็จะกินถั่วกันแบบเยอะมาก ราคาก็อย่างวอลนัทนะคะ กิโลละ7เรียวเนาะค่อนข้างแพง แต่ว่าส่วนมากเราก็ซื้อแค่แบบ100กรัมอะไรอย่างงี้ไว้ไปทำขนมที่นี่นั่น ผงแกงอินเดียทั้งหลาย เป็นผงแกงกะหรี่อะไรพวกนี้นะคะ เป็นของแบบ แกงอินเดีย ใครสนใจ pre-order ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ คลิปใต้ลิงก์ <laughs> ใต้ลิงก์เนี่ย
ใช่ใครอยากได้แบบ
คอมเมนต์ อันนี้ก็จะเป็นน้ำดอกกุหลาบนะคะ เป็น rose water คือคนที่นี่เขาจะชอบใส่น้ำกุหลาบเนี่ยกับหลาย ๆ อย่าง เอาไว้ทำขนม เอาไว้แบบว่าเช็ดหน้า หรือว่าเอาไว้แบบเป็น skincare ก็ได้นะ เออ มีประโยชน์มากเลยน้ำดอกกุหลาบนะคะ แล้วที่นี่เขาทำเองด้วยนะ เพราะว่าแถบเนี้ยเขาแบบว่าขึ้นชื่อเรื่องการทำน้ำดอกกุหลาบด้วยเนาะ rose water เนาะ จิน เออจินจินไปละไม่ใช่ นี่เป็นน้ำมันมะกอก เท่าไหร่นะ
ใช่ 2.5
ก็เหมือนอันนั้นนะโอ้ นี่ถังไปเลยนะคะสำหรับคนที่ healthy สำหรับตุนิเซีย
ตูนิเซียนะ นี่มาตลาด fish market
แต่ได้ปลาเอ้ยแต่ได้ผัก <laughs> อะไร คลิปนี้นี่มันยังไง อันนี้ก็เป็นอินทผลัมอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบว่าแพ็คใส่ถุงอย่างดี นี่ถ้าได้กลับไทยนะ pre-order อินทผลัมได้เลย จริงๆ นี่นะคะ เราก็กำลังจะกลับแล้ว เอาเป็นว่า mission วันนี้ fail ว่าพี่เจี๊ยบ
ไม่ fail ได้ผัก
<laughs> คนที่แบบว่าพยายามเข้าข้างตัวเองอยู่นะคะ นี่นะเราก็กำลังจะเดินกลับไป ซื้อกุ้ง
กุ้งอีกนิดนึง เพราะว่าจะเอาไปดองน้ำปลาน้ำปลาอยู่
เพราะว่าที่เนี่ยมันน่าจะสดกว่าในซูเปอร์ ใช่
นี่ของเรา How much brother?
25335.
ต้องมา
253
กี่บาท สดมากเลยอ่ะใช่เธอเนื้อมันใสมากเนี่ย
เออ
ไปซื้อสปาทำไมซื้อนี่ดี
<laughs> ซื้อไหมเออ
Can you
What?
give me discount for this
3.5, 3 and 2.5.
ต่อเลยนะ ต่อราคา
แพงปะเนี่ย3.5
3.5 ก็ไม่หรอก เพราะว่าปกติก็ 2.9 แล้วกิโลละ
หรอ
Can you give us any discount?
3.7, no problem.
ฮะ
อ่ะที่มันจะเป็นอิตาลี
There was no discount.
My discount is given up last price now.
อ๋อ
ไป 1 kg.
ไม่เคยจะต่ออะไรได้เลย แม่ง
Brother, do you have crab?
Crab.
No.
No crab.
Another man but not coming.
ฮะ
I don't have another man but not coming.
Another one. Oh, when do you come, like today?
Before coming for me, after that he come in fisherman, he tell me I have crab, but I don't take it.
อ๋ อ
Time small, small coming,
อ่า
but not
โอเค อืม เราก็ได้นี้นะคะ ในราคา 83 24
How much?
35.
น้อย
83 24 ประมาณ280โอ้กิโลละ280เลยนะเธอ แพงอยู่ แต่ก็นั่นแหละ
แต่มันเป็นกุ้งธรรมชาติไง
ใช
Ippon, Ippon, Ippon.
่ เพราะว่ามันสดนะคะ จะพูดว่าอะไรลืมเมื่อกี้มันสดใช่
ทำปลาทูน่า
นี่ ว้าว
section ทำปลา
ดูลีลาเขาก่อน
นี่คือคมมากว้าว
ใช่
จบมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ก็คือการทำโอมากาเสะเลยนะคะ เออ ดู นี่ โอ้โอ้ยกลัวมือเขามากเลยอะโอ้
โอ้ย
กระเด็นเลยน้ำ
นี่เพลินมากเลยอ่ะ
โอ้ อันนี้เป็นปลาทูน่าเนาะ แบบนี้
ที่สีเหลืองเนาะ yellow fish
ใช่ โอ้
นี่
ดูดิมีดคมมาก
รอกระดูกให้ด้วยเออ
โอ้นี่แล่หนังให้ด้วย สุด
เป๊ะมาก
นี่นะคะ โอมากาเสะเชฟไป
จบจากโอซาก้า
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังกลับแล้วนะ แต่
ใช่ เราได้แค่กุ้งมาทุกคน แล้วก็มีพวกผักนิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้ปูไม่ได้ปลาหมึกไม่ได้อะไรเลย เพราะเหมือนวันนี้เขา เรามาสายด้วยแหละมั้งที่เขาบอกอะแต่จริงๆช่วงเนี้ยที่โอมานเขาล็อกดาวน์นะคะเขา
ใช่ ใช่เราก็เลยออกเช้ามากไม่ได้เนอะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าปกติอะถ้าคนที่เขาทำร้านอาหารเขาก็จะไปซื้อกันแบบตี 3ตี 4อะไรเงี้ยแล้วเราคิดว่าช่วงนี้มันล็อกดาวน์ก็เลยไม่อยากออกเช้ามากเนาะเพราะว่าเขาเริ่มปลดล็อกดาวน์ประมาณตี
อืมใช่
5
อืม
เราก็คิดว่า7 โมงเนี่ยก็เช้าแล้ว แล้วก็ประกอบกับเหมือนช่วงเนี้ยที่เนี่ยเขาไม่มีพวกปูแล้วก็พวกแบบ พวกกุ้ง
มันไม่ใช่หน้ามันนะใช่แล้วว่าเพราะว่าที่เนี่ยนะคะเขาก็จะจับมาแบบจากทะเลเลยเขาไม่ได้มีฟาร์มหรือว่าไม่ได้เพาะพันธุ์ปูเหมือนที่ไทยเราทำเนอะมันก็เลยไม่ได้มีแบบว่าตลอดปีหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเมื่อเช้าที่ไปอ่ะมันแบบถ้าเกิดมันหมดอ่ะมันก็ต้องมีแบบอะไรเหลือเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าที่ไปก็คือมันไม่มีเลยแบบสักตัวแบบไม่มีปูสักตัวอะไรเงี้ยเราก็ว่ามันน่าจะแบบไม่ใช่หน้าเขาแล้วเขาก็ไม่ได้น่าจะเอามาขายในช่วงนี้นะคะ
มันไม่ใช่หน้าเพราะว่า ซึ่งนั่นแหละทุกคนชื่อมันก็บอกว่า
อืม
fish market เพราะฉะนั้นมันก็มีแต่ปลา
ใช่มีแต่ปลาแล้วก็นั่นแหละเออ
ใครอยากได้ปลาก็นั่นแหละได้นอนปลา
ใช่แต่ปลาตัวใหญ่มากอย่างในคลิปเนื้อตัวให่ญ่แบบโอ้โหบางทีเกือบตัวเท่าแขนเลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะเออนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดอะไรนะ
ใช จริง Subscribe ค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ใช่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักนิดเพราะว่า
เราบินเยอะ
ไม่มีเวลา
นี่บินเยอะแล้ว
วาย <laughs> บินเยอะแล้วกลับมาบินอันนี้ก็คือกลับมาบินบ้างแล้วนะคะก็
ใช่กลับมาบินเยอะกว่าเดิม
เออดีขึ้น
เนาะสถานการณ์ที่นี่ก็ดีขึ้นค่ะ
ที่นี้ก็
ก็เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าเนาะว่าเราเนี่ยจะพาทุกคนไปที่ไหนอีก เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนเลย แล้วที่นี่ก็เริ่มร้อนแล้วด้วยเนาะมันค่อนข้างที่จะออกไปแบบทะเลหรือออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยลำบากนิดนึง
ใช่ใช่ เออ ใช่รถทริปก็คือไม่ได้ไปแล้วเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆอ่ะอืม
ใช่ ค่ะ บ๊ายบาย